ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะเดินทางเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะเพื่อรับมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ค่ะ พลโท Perry Lim Cheng Yeow ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพสิงคโปร์นะคะได้ประกอบพิธีมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ The Darjah Utama Bakti Cemerlang Tentara ให้กับพลเอกสมหมาย เกาฏีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะที่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยและสิงคโปร์ค่ะโดยมีดร.โทนี่ตันเกนแยมนะคะประธานาธิบดีสิงคโปร์เป็นผู้มอบทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดสิงคโปร์ได้ยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพของสองประเทศที่มีพัฒนาการของความร่วมมือมาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนข่าวสารด้านความมั่นคงการฝึกศึกษาตลอดจนความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและความร่วมมือในการลาดตระเวนร่วมทางทะเลและทางอากาศของกองทัพไทยกองทัพสิงคโปร์และกองทัพมิตรประเทศในอาเซียนทำให้เกิดความมั่นคงและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคพร้อมกับยืนยันว่าความร่วมมือของทั้งสองกองทัพจะคงเป็นรากฐานที่สำคัญในการยกระดับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างสองประเทศให้เกิดความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นตลอดไป